ตัวเดียวจบทุกปัญหาขน Enchen Spark ทรี ตัวนี้นะครับไม่ว่าขนในที่ลับขนในที่แจ้งนะ สามารถกำจัดได้หมด ไม่ว่าจะโกนหนวดโกนเคราขนแขนขนขานะครับหรือขนจุกุแลหรือขนน้องชายนะ ทุกคนเอาอยู่หมดเลย และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับ ตัวหัวของเครื่องกำจัดขนนะครับเขาลบเหลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ไม่บาดผิวไม่ระคายเคืองผิวเราเลย เครื่องรุ่นนี้นะครับความเร็วรอบอยู่ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีทำให้โกนได้เกลี้ยงเกลาไร้ตอ แถมมีไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะ สามารถโกนได้ในที่มืด ตัวแบตจะเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับขนาด หกร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จ สอง ชั่วโมงใช้ได้ เก้าสิบ นาทีนะ แล้วภายในกล่องนะครับเขาจะแถมรองหวีมาให้เรา สี่ เบอร์ พร้อมน้ำมันหล่อลื่นนะครับ มีสายชาร์จมาให้ แล้วก็แปรงปัดทำความสะอาดมาให้ด้วยนะ เวลาเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวมันสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะ ไม่ว่าจะใช้แปรงปัดทำความสะอาด หรือเพื่อนๆจะเอาไปล้างน้ำเลยก็ได้ครับ รุ่นนี้กันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้งานเปียกได้ด้วย ใครที่ต้องโกนหนวดบ่อยๆ ขนแขนขนขาขนจุดซ่อนเร้นนะครับ แนะนำเครื่องกำจัดขน Enchen Spark ทรี รุ่นนี้เลยครับ วันนี้ได้ราคาโปรโมชั่นแค่ สาม แบงค์แดงนิดๆ ผมปักตะกร้าจากแบรนด์ให้นะ ไปจิ้มกันได้เลย